เปิดดวงลัคนาราศีตุลประจำเดือนเมษายนนี้ เป็นเดือนที่มีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาเยอะที่สุดได้มากสุดในปีนี้จะเป็นช่วงวันเวลาไหนไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านเลยนะครับ อี พี นี้ครับมารับฟังคำพยากรณ์ครับว่าเดือนเมษายนจะเป็นเช่นไรกันบ้างแต่มีข่าวดีและอยากให้มาฟังกันเยอะๆครับเพราะว่า ดาวอาทิตย์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะจะโคจรได้มหาอุดเล็งลัคนาเราไงก็แปลว่าจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโตครับนาทีนี้เกิดขึ้นในเดือนเมษายนเลยเห็นไหมเรียกว่ามีข่าวดีเลยนะครับและที่สำคัญครับอาจารย์เกตเทวาได้ทำคลิปพระราหูย้ายครับครั้งยิ่งใหญ่แบบสุดๆย้ายครั้งนี้ส่งผลดีให้กับชาวตุลอย่างมากมายครับยอดวิวก็ทะลุไป หมื่นสามพัน แล้วครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้ฟังฝากลิงก์ไว้มุมขวาบนครับแตะเข้าไปฟังกันได้เลยแล้วมาฟังคลิปนี้ด้วยจะได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ อ่านี่ก็จะเริ่มเลยนะครับว่าเราจะดูให้ครบทั้งห้าเรื่องนี้แบบละเอียดนะครับอ่าไปเริ่มที่การเงินและโชคลาภครับอ่าก็เห็นได้ชัดครับว่าการเงินคือดาวอังคารครับดาวอังคารในช่วง สามสี่ เดือนปลายปีที่แล้ว ที่ถึง สามสี่ เดือนนี้ที่ผ่านมานะโอ้โหเดินไม่ค่อยปกติเลยครับเป็นกันไหมครับเงินเงินทองทองยึกยึกยักยักไม่เข้าสะดุดสะดุดชักหน้าไม่ถึงหลังนะเห็นไหมนี่คือผลพวงจากดาวอังคารเอ่ยดาวพฤหัสมรณะดาวราหูอริเอ่ยเยอะแยะไปหมดนะครับ แต่เดือนเมษาครับ ดาวอังคารจะได้เวลาย้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วครับหนึ่งเมษาเลยครับดาวการเงินย้ายเข้าสู่เรือนการงานครับ ก็แสดงว่าถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำงานไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนครับเงินเกิดจากงานเนี่ยทำไปเลยถึงแม้จะมีตำแหน่งเป็นนิดได้ครั้งละไม่เยอะนะแต่ก็ถ้าขยันสักอย่างละทำเอามารวมเอามาพูรวมกันก็จะได้เยอะถูกไหมครับเห็นไหมก็มีเกณฑ์จะร่ำจะรวยได้นะในเรื่องการเงินและที่สำคัญเดินหน้าวันที่เก้าเมษา ปีนี้เลยนะครับ เดือนเมษานี่โอ้โหพอดาวการเงินเดินหน้าเนี่ยมันจะไม่ยึกยึกยักยักไม่ติดติดขัดขัดแล้วนะ เจรจาติดต่ออะไรบอกได้ก็คือได้เลยไงเห็นไหมการเงินก็จะเริ่มมีเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับเงินทองไหลมาเทมาครับเพราะนั้นให้ขยันให้สู้ให้ลุยทำนะครับและข่าวดีที่อยากจะบอกคือพอเข้าเดือนพฤษภาคมครับดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายเข้าสู่ภพสุภะอีกโอ้โหกลายเป็น ยิ่งดีครับอีกดาวการเงินก็อยู่ในมุมที่ดีแล้วดาวพฤหัสดาวแห่งความสำเร็จอยู่ในมุมดีแล้วอีกยิ่งเสริมมันเข้าไปอีกนะครับและที่สำคัญเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะทำคลิปเจาะลึกดาวพฤหัสย้ายตามวันเกิดแล้วก็ตามดาวพฤหัสตอนเกิดโอ้โหเรียกว่าละเอียดแน่เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ได้เลยนะครับตรงนี้ นะเพราะนั้นข้อแรกนี่การเงินดูแล้วเฮ้ยดูดีนะครับดูแล้วมีช่องทางที่สดใส แต่บางทีต้องแก้ปัญหาอยู่นะเพราะดาวศุกร์ดาวประจำตัวเรายังอยู่ในเรือนอลิครับ อ่าแล้วไปเดินหน้าวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเห็นไหมไปบุกเบิกไปแก้ไขไปแก้ปัญหาไปติดต่อเนี่ยงานแก้เนี่ยจะส่งผลให้เราสำเร็จได้อย่างมากมายนะครับแล้วก็ต้อง service บริการเยอะๆด้วยนะอ่าอันนี้ฝากไว้นะครับ อ่าแล้วต่อมาเรื่องโชคลาภโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่า โดดเด่นทั้งเดือนเลยก็ได้นะข้อแรกคือดาวเกตครับดาวเกตเป็นดาวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาดาวเทวดาวดาวแต้มบุญครับ โคจรอยู่ในเรือนลาภะเราแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้โชคให้ลาภ เพราะนั้นถ้าใครถ้าบูชาอะไรอยู่เช่นพระพิฆเนศพ่อปู่ศรีสุโธอะไรอย่างเงี้ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นตัวอย่างนะเป็นต้นถ้ามีเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ท่านนับถือเนี่ยไปบูชาไปกราบไหว้ไปขอพรได้เลยครับดีไม่ดีก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาไงนะข้อแรกก็คือได้ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เซนส์แรงฝันแม่นออกตรงอะไรเงี้ยเกิดเหตุการณ์กับเราได้นะครับต่อมาครับ ดาวอาทิตย์นี่แหละเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะครับย้ายวันที่สิบสี่เมษายนก็คือวันสงกรานต์ปีนี้ครับโชคลาภคุณจะมาก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะครับเขาได้ตำแหน่งอุดอุดแปลว่ามากแปลว่าเยอะและเป็นอุดไม่พอนะยังเล็งกับตุลเราอีกเห็นไหมเลขหนึ่งอ่ะเล็งกับลัคนาเราว่าเพราะนั้นจะมีโชคมีลาภเข้ามาครับแหมแล้วอยู่ในเดือนปัตตานิไปสัมพันธ์กับแฟนคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามครับแล้วก็ไปซื้อตามนี่สิ เราเป็นผู้ชายก็ซื้อกับผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงก็ซื้อกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีแฟนแฟนก็ บอกเลขแล้วไปซื้อพาแฟนไปซื้อถ้าไม่มีก็ซื้อกับเพศตรงข้ามไว้ก่อนหรือเอาเลขที่เกี่ยวกับเซนส์เราไปซื้อเห็นไหมนี่ก็จะนำมาซึ่งโชคลาภหรือบางทีหมายถึงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอ่ะทำธุรกิจเจรจาค้าขายอะไรอย่างเงี้ยเป็นแม่ค้าออนไลน์อ่าทำธุรกิจร้อยล้านอ่าธุรกิจเหล็กโลหะอะไรต่างๆโรงงานใหญ่เล็กใหญ่เนี่ยได้หมดนะโชคลาภมาแปลว่าเงินเขาจะออกจะได้เงินอ่าถ้าช้าหน่อยก็รอวันที่สิบสี่เมษายนไปแล้วให้ขยันให้ลุยให้ทำให้เต็มที่เพราะดาวการเงินอยู่ในเรือนการงานดาวโชคลาภเล็งตัวดาวเกตอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยมันมีดาวอยู่ในมุมดีเยอะไงก็รีบทำรีบลุยเลย นะครับเราจะได้ลืมตาอ้าปากได้จะได้มีเงินมีทองนะเห็นไหมก็เป็นจังหวะที่ดีหรือจะมีการเดินทางเดินทางเราได้โชคก็ได้เพราะพระอาทิตย์มาเล็งลัคนาจะร้อนอยู่กับที่ไม่ได้ก็จะมีเกณฑ์ไปนู่นไปนี่ไปนั่นมากยิ่งขึ้นนะครับตรงจุดนี้ใช่ไหมก็ไปได้เลยนะครับ เดินทางแล้วดีเดินทางแล้วมีโชคนะอ่าดังนั้นโชคลาภเด่นการเงินดีเห็นไหมตุลเดือนเมษามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้แต่ว่าได้มากได้น้อยเนี่ยโชคลาภคุณน่ะขึ้นอยู่กับดาวที่ตอนเกิดนะเพราะที่ผมทายนี่เป็นแมสเป็นดาวจรเป็นภาพรวมถ้าดาวที่ตอนเกิดถ้าเป็นอุดมีเกณฑ์ได้เยอะเป็นราชาโชคมีเกณฑ์ได้แต่ถ้าเป็นนิดเป็นปะเป็นกาลกินีเนี่ยก็จะลดหลั่นกันออกไปเห็นไหมเพราะนั้นถ้าอยากรู้จริงๆจังๆไม่ยากเลยครับแอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้านะแล้วก็จองมาค่าครูปีนี้อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นครับแต่เราจะดูลึกดูละเอียดดูกันคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับจองมาได้เลยนะ ต่อมาการงานการเรียนครับ ก็แน่นอนครับดาวการงานคือดาวจันทร์ก็ยังต้อง service ต้องบริการกันต่อไปแต่ประเด็นคือเรามีดาวอังคารมาแล้วอังคารไปรออยู่ในเรือนการงานก็แปลว่างานมันต้องขยันต้องสู้ต้องลุยต้องกล้าได้กล้าเสียต้องไปแข่งขันต้องไปประมูล ต้องไปติดต่อแล้วจะประสบความสำเร็จนี่ไงงานคืออะไรก็ทำงานเยอะๆก็จะได้เงินเยอะนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวอะไร หรือทำงานกับคู่พาคู่คู่ไปช่วยทำงานหรือมีลูกค้ามาติดต่อเรามากขึ้นอีกโอ้ก็ยิ่งดีอีกนั้นการงานก็เลยดูแล้วสดใสหรือเป็นงานแก้ปัญหางานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศออนไลน์ก็โดดเด่นงานมือสองก็ยังได้เลยนะเสื้อผ้ามือสองรถมือสองบ้านมือสองอ่ะคือเป็นเดือนที่อยากจะฝากว่าเออให้ตั้งใจทำงานเถอะนะครับยิ่งหลังสงกรานต์นะรีบกลับมาได้เลยนะเพราะดาวอาทิตย์มาเล็งเราแล้วอ่า ดาวโชคลาภเล็งอ่ะถ้ากลับมาทำวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าเห็นไหมมันมันเสียโอกาสเพราะดาวมาตั้งแต่วันที่สี่ถ้ากลับมาวันที่สิบห้าอย่างเงี้ยพฤษภาสิบห้าเมษาสิบหกเมษาไปทำแล้วก็เมคมันนี่ได้เยอะค้าขายได้เยอะนะครับอันนี้ต้องบอกเลยเพราะนั้นขอให้ตั้งใจสู้ลุยนะแล้วก็ต้องทำด้วยตัวเองแหละนะมันจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ต้องบอกเลยว่าผ่านได้ถึงแม้จะมีพุธราหูอยู่ในเรือน อลิก็ตามนะแต่ว่า มันก็มีสิทธิ์แหละที่จะมีคนมา discredit มีคนหมั่นไส้มีคนไม่ชอบขี้หน้าเรานะแต่ไม่ต้องทำอะไรนะครับปล่อยผ่านอย่างเดียวก็เขาอยู่ในเรือนอลิอ่ะ เขาก็ได้แค่นั้นแหละเราเนี่ยเอาสิ่งตรงนั้นมันเป็นแรงบันดาลใจดีกว่ามาทำให้ดีเอามาประยุกต์เอามาต่อยอดให้งานมันก้าวหน้าให้งานมันสำเร็จเห็นไหมก็เข้านั้นเองก็เงินทองก็ไหลมาเทมาส่วนการเรียนก็ขอให้ตั้งใจอ่านหน่อยนี่จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วครับ นะ ที่จะต้องแบบอ่านเยอะๆเรียนรู้อะไรเยอะๆเพราะเดี๋ยวถ้าดาวพฤหัสย้ายเดือนพฤษภาคมโอ้โหมันจะอ่านเขียนเรียนอะไรจะผลการเรียนดีเจอครูบาอาจารย์ดีสอบติดแข่งขันอะไรประสบความสำเร็จไงเห็นไหมพฤษภาไปแล้วนะครับ ต่อมาความรักครับ ความรักก็เห็นได้ชัดคือดาวอังคาร อ่าดาวอังคารย้ายหนึ่งเมษาเลย หลังหนึ่งเมษายนไปแล้วครับคนรักจะมีเกณฑ์เจอจากคู่จากการทำงาน ข้อแรกถ้าใครโสดนะมีเกณฑ์เจอ จากการทำงานก็ดูดูกันไปได้หรือทำแต่งานไม่มีเวลาไปดูแลคู่อ่ะก็ดูแลกันหน่อยละกันนะครับ อ่าหรือ งานนำพาให้เกิดความรักเอออันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะและที่สำคัญครับดาวอาทิตย์ครับวันที่สิบสี่เมษาดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนคนรักก็แปลว่าอะไรโอ้โหถ้าเจอนะสายเปย์เลย เลี้ยงดูปูเสื่อ อะไรเราได้ดีเป็นอย่างมากอ่าโชคลาภไปอยู่ในเรือนคนรักถือว่าดีนะอ่าแต่ถ้ามีคู่อยู่แล้วก็แปลว่าหลังสิบสี่เมษายนอยากได้อะไรอ้อนหน่อย ขอพูดเจรจาเดี๋ยวเขาจะ support ให้เขาจะ say yes กับเราครับ แต่ระวังครับคนมีแล้วเนี่ยพอคู่เป็นลาสัมพันธ์กับลาภะเนี่ยมันหมายถึงจะมีเพิ่มไงไม่เอานะครับเพราะถ้ามีเพิ่มมันก็อือหือ กลายเป็นผิดศีลด้วยกลายเป็นลำบากครับปวดหัวเดี๋ยวเป็นข่าวต้องไปออกโหนกระแสเนี่ยมันจะไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นใครมีคู่แล้วก็อย่าไปมีอีกมีคู่แล้วก็อ้อนคู่ให้ดีๆนะครับคู่จะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จหรือคู่บอกเลขหรือคู่ ซื้อเลขแล้วถูกอะไรเนี่ยได้หมดเลยนะเพราะดูความรักแล้วผมมองว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะในเดือนเมษายนครับแหมก็ยินดีด้วยส่วนในเรื่องครอบครัวครับก็ ดาวเสาร์ครับนะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเล็งกับดาวเกตทั้งเดือนเนี่ยก็แปลว่ามีเกณฑ์ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เหรียญวัตถุมงคลอะไรเนี่ยเข้าบ้านก็ได้หรือเจ้าที่เจ้าทางดีช่วงนี้ก็วันมันไหว้พระสวดมนต์ทำบุญปฏิบัติธรรม บ่อยๆแผ่เมตตาให้เจ้าที่เจ้าทางเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับอ่าหรือจะได้ไปทำบุญกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านพาไปทำบุญอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยกันก็ได้หมดนะครับหรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากที่บ้านเรานี่แหละ นะก็จะช่วยหนุนช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จครับนะก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับ ถ้าเป็นสุขภาพอันนี้เป็นเรื่องเดียวที่ต้องดูแลครับเพราะดาวตัวเองยังอยู่ในเรือนอรินะครับและยังพักองศาไปดีขึ้นแถวๆยี่สิบสามเมษายนนะครับเพราะนั้นระวังป่วยระวังเจ็บระวังโรคเก่ากำเริบระวังพูดไม่คิดชีวิตเปลี่ยนจะเสียเพราะปากอ่าอย่าพูดเยอะเน้นทำไม่เน้นพูด ดูแลสุขภาพออกกำลังกายกินอาหารให้เพียงพออ่าอะไรอย่างนี้นะครับหรือไปบริจาคเลือดเป็นการแก้เคล็ดหรือทำบุญ เกี่ยวกับสุขภาพไปโรงพยาบาลสังฆทานอะไรอย่างนี้นะครับอ่าก็ให้ไว้เนาะส่วนเลขนำโชคครับสามหนึ่งหกสองครับขอให้ชาวตุลเฮงๆรวยๆนะครับและท่านใดอยากดูดวงลึกๆละเอียดละเอียดกับอาจารย์เกตเทวาไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรแล้วก็มีภาพรูปดวงเราเองมีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา